และที่นี่คือ ที่พักของชนเผ่าอินคา ซึ่งเราคาดว่าคืนนี้ เราจะนอนพักกันที่นี่
Keep it softly spoken,
หลอกปะเนี่ย
strings tying you to me.
อือหือ
หนูว่ามันเปรี้ยวเนี่ย
หวาน
Happy in your company
อืมกำลังอร่อย
มันไม่ได้ล้างอ่ะ
ต้องล้าง
I never
กรอบจริงไงลองดูเลย
ยางมันไหม้ปาก
ไม่ไม้
wanna lock you down.
หลอกหนูปะเนี่ย
เอ้าจะหลอกทำไมเนี่ย
Just my
ถ้าเปรี้ยวหนูทิ้งเลยนะ
ทิ้งกูไปเก็บใหม่ครับ อือหือกรอบกรึบกรึบ
หลอกหนู
มันหวานอมเปรี้ยว
Told me you don't really do commitment, trust me.
เอา
Consider your message
อุ้ยเปรี้ยวอีกแล้ว
และนี่คือ มะม่วงแก้วเขมร
มีดมีด
ซึ่ง
มีดไม่
สั่งตรงมาจากพนมเปญ
'Cause I never wanna
มีดมันจะปักหนู
นี่นะฮะ สั่งตรงมาจากพนมเปญนะฮะซึ่งรสชาติหวานกรอบ มากไม่เชื่อดูนะฮะ
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงนะ
อืม อืม มันมันมัน
ไหนดูหลอกหนูอีกแหละ
อืม อืม
มีน้ำจิ้มเปล่า
อืม
หลอกปะเนี่ย
อืม
ถึงไหม ถ้าหลอกนะหนูเพ่งทิ้งนะ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องส้มโอ
I get it.
เขาได้มาตรวจสอบส้มโอ พันธุ์ ขาวจริงๆ อ่าขาวทองดีว่า
คิดว่านะคิดว่า
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun
อันเนี้ยถ้าตาหายเนี่ยแล้วลูก ออกเหลืองๆมันจะ ใช้ได้
งอ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกเขียวๆแล้วตา มันซีดๆเนี่ยไม่ได้
No, I never wanna play happy families with you, but I
งอ แล้วถ้า งอแล้วเกิดตาตีตีอ่ะ
around.
งอ
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have
หลังจากการวิเคราะห์แล้วก็น่าจะได้สัก หลายลูกอยู่เพื่อไปให้เด็กชายยินดี
Oh, we can still
หลานรัก
fun for now.
แต่ว่าได้
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็น